มึงกูจะมาแชร์ประสบการณ์เฉียดตายจากการเป็นลมพิษ นี่ คือตอนเนี้ยเป็นตั้งแต่ตื่นยังไม่หายเลย ซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันนี้สดๆร้อนๆแล้วกูอยากจะแชร์เป็นอุทาหรณ์หรือว่าแบบใครที่มีความรู้เรื่องนี้อยากให้ออกมาแชร์กัน เรื่องของเรื่องคือฉันตื่นมาแล้วมีลมพิษแบบนี้แบบนี้นะทุกคนทั้งตัวเหตุเกิดจากอะไรไม่แน่ใจไม่แน่ชัด เพราะว่าเราไม่สามารถหาสาเหตุที่แท้จริงได้อะแต่หลักๆคือกูเป็นภูมิแพ้ แล้วก็แบบเป็นภูมิแพ้หอบหืด แล้วก็จะมีลมพิษขึ้นแบบเนี้ยเป็นครั้งคราว แต่ครั้งเนี้ยมันเกิดตอนที่ฉันลืมตาตื่นแล้วเห็น หมายความว่าอะไรมันเกิดระหว่างฉันหลับ ฉันงงเว้ยว่าเพราะอะไรแต่ช่วงเนี้ย PM หนา ฉันก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะ PM หรือเป็นเพราะเอาแมวมานอนด้วย เสร็จปุ๊บ ฉันก็ใช้ชีวิตทั้งวันจนไปถึงตอนบ่าย อ๋อบอกก่อนว่าฉันไม่ได้ทายาหรือกินยาอะไรเลยนะ เพราะฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นอาการที่หายไปเองได้ ทีนี้ ฉันก็นอนตอนช่วงบ่าย เชื่อปะอารมณ์เหมือนโดนผีอำแบบมึงกูหลับซ้อนฝันฝันซ้อนฝันซ้อนฝันซ้อนฝัน คือขยับตัวไม่ได้ แล้วก็ในฝันคือพยายามจะเรียกเบนซ์หลายรอบมากๆ แต่เรียกไม่ได้มึงมันขยับตัวไม่ได้เว้ย ทีวีที่กูเปิดทิ้งไว้อะเข้าหูกูแล้วกูก็ได้ยินตลอด แต่ว่าไม่สามารถที่จะตอบโต้ได้ คือฉันรู้เรื่องทุกอย่างเลยว่าใครเดินใครทำอะไร มีเสียงอะไร แต่ว่าร่างกายมันตอบสนองไม่ได้ พอฉันแบบพยายามจะฮึบพยายามจะตื่น พยายามอยู่อย่างนั้นนะทุกคนเป็นชั่วโมงจนสุดท้ายอะฮึบได้ พอฮึบได้ปุ๊บตื่นมา มันแบบมันปวดหัวปวดตัวเหมือนตัวแบบอุ่นตัวร้อนไปหมดเลยใช่ไหม ฉันก็งงว่าเออฉันเป็นอะไรวะ แต่ก็เออช่างมันไปกินชานมไข่มุกก่อน <laughs> คืออยากกินชานมไข่มุกไงตอนนั้นอะฉันก็เลยตัดสินใจแบบออกไปกินชานมไข่มุก ก็ปกติจนกระทั่งขากลับ ฉันต้องไปแวะซื้อยาแบบยาอื่นที่ไม่เกี่ยวกับลมพิษอะ <laughs> ยังคิดว่าไม่ต้องกินยาอยู่ ฉันก็ไปถามแบบ feel แบบถามหมอเขาอะเขาเรียกอะไรนะเภสัชเออ ฉันก็ถามเภสัชเขาว่าแบบ เนี่ยค่ะ เป็นลมพิษเนี่ย แต่ว่าไม่ได้กินยานะ feel เมาเภสัชบอกว่า เฮ้ย อันนี้ไม่ได้นะ ต้องกิน ฉันก็ตกใจว่าเออทำไมเล่นใหญ่ ซึ่งหมอบอกว่าเป็นลมพิษแบบนี้แล้วเราเป็นหอบหืดอยู่แล้วอ่ะ มันมีภาวะที่อาจจะเกิดหลอดลมตีบได้ และทำให้ไหลตุย กูช็อก คือลมพิษอะทุกคนนึกออกปะใครจะคิดว่าลมพิษจะสามารถทำให้เราไหลตุย เป็นไปไม่ได้ แต่คือพอฉันฟังอะฉันก็ตาโตฉันก็ตกใจแล้ว แต่ว่าแบบก็ฟังว่าเขาพูดอะไร เขาก็บอกว่าเออเนี่ยมันมีเคสที่เป็นแบบนี้แล้วจริง ๆ ก็คือเหมือนแบบนอนหลับแล้วไหลตุยไปเลย เพราะว่าเป็นลมพิษ เฮ้ย ใหม่มาก อันนี้ใหม่มาก กูช็อกเลย แต่ว่า เออ กูก็เลยแบบ อ๋อ แล้วต้องทำไงคะ เขาบอกก็ต้องกินยาแก้แพ้แล้วก็ทายาอะไรอย่างนี้